เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่ผม LEO18 Channel ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ใน mod ของเอ่อ Friday Night Funkin vs เอ่อ Mickey Mouse นะครับ จริงๆ มันคือ Suicide Mouse นะ จากที่ผมไปดูตำนานมา จริงๆตำนานหรือเปล่าหรือ creepypasta ก็ไม่รู้ เออ ช่างมันนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เออ เออ ตอนนี้ยอด sub ตกไปสาม sub ไม่รู้ใครไปไปกดไปเลยโอ้โห เอาฮะ ตอนนี้เราก็มาเจอกับมิกกี้เมาส์นะครับ เฮ้เออ อันนี้ผมจะเล่น free play นะครับ แล้วก็ เล่นเพลงสองไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะอัดคลิปนานเกินไปนะครับ โอ้โห ลูกศรรัวอยู่นะ ก็ใช่ว่าจะแบบ ก็รัวอยู่นะ เอาจริง โห เออ จากที่ผมไปดูเขาเล่นมาเหมือนมันจะกระตุกหน้าจอด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะยากขนาดไหน เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองดูนะครับ หน้าบอยเฟรนหลอนมากเลย ว่าแต่เขาใส่ตัวบอยเฟรนยังไงไว้ได้หน้าตาโคตรหลอนเลย เอาจริง โอ้โห สุดยอดไปเลย สำหรับคนที่อยากโหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอ้โหพลาดหกตัวให้ตายเถอะ โอ้ โอ้ มิกกี้เมาส์เปิด skill โอ้โห หน้าจอสั่นจริงด้วย อ้ายเอ้ย กดยากอยู่ นิดนึง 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 เพราะว่าผมยังมองทันอยู่นะ แต่ถ้าเป็นมิกกี้เมาส์เฟสสามนี่มองไม่ทัน เคยเล่นแล้ว อ้ายโอ้โห ดูมันกระตุกหน้าจอ ดูมันกระตุกหน้าจอ เอ้ย เดี๋ยวนะกูเล่นโหมด hard ใช่ไหมเนี่ย โอ้ นั่นไงว่าละ โอ้โห ดูมันกระตุกสิ โอเค กดทันอยู่นะครับ กดทันอยู่ อ้าย ยากอยู่นะ ใช่ว่าไม่ยากนะเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห อันอันนี้อันนี้ลูกศรอะไร ลูกศรอะไร อ๋อ ลูกศรห้ามกดนะครับ ถ้า ถ้า ถ้ามันขึ้นไปแล้วมันแบบ มัน มันไม่มีอะไรเลย ถ้ามันขึ้นไปแล้วไม่มีอะไรเลยก็แปลว่าเป็นลูกศรห้ามกดนะครับ ดูทรงละ โอเคครับ ก็น่าจะจบเพลงแล้วมั้งเนี่ย ด้านบนเหลืออีก อ่า เจ็ดวินะครับ โอเค จบเพลงแล้ว ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บาย สำหรับคนที่อยากโหลดก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ อีอี